รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับศุกร์เกษตราธิบดีครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายในข่าวต่อไป สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่ตัวท่านเองเนี่ยจะได้มีความสุขความสนุกกันละครับนะฮะอันนี้สไตล์ของสิงห์นะครับต้องมีเรื่องเฮฮาสไตล์ของสิงห์เนี่ยมันต้องมีเรื่องที่เรียกได้ว่าไปพบปะสังสรรค์นะครับกับเพื่อนฝูงนะครับในจังหวะเดียวกับการที่ตัวดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเข้าสู่ภพสหชะนะครับในภพสหชะนะครับแล้วก็ในตัวภพสหชะเองก็มีความเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าเรือนนั้นเข้ามาอยู่พอดีนะครับประกอบกับจังหวะที่ดาวการเงินก็เข้ามาอยู่ร่วมด้วยนะครับโอ้โหมีทั้งคู่ สมผลคู่ท่ากันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นจริงอยู่ครับถ้าเรามาดูชั่งน้ำหนักกันแล้วเนี่ยตัวท่านเนี่ยมีความเป็นนิดนะครับก็คือมีกำลังก็ค่อนข้างน้อยเปรียบอาทิตย์ได้ก็เหมือนกับตกน้ำแต่นะฮะต้องอาศัยตัวเขาเรียกอะไรอาศัย ตัวของเพื่อนๆของท่านนี่แหละตัวของเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยให้เป็นประโยชน์นะครับก็จะยังได้รับผลประโยชน์อยู่เพราะว่าภพที่อยู่ตรงกันข้ามเนี่ยนะครับเขายังถือว่าเป็นภพสุภาและเป็นภพสุภาที่มีจังหวะที่ดาวคู่ครองเนี่ยนะเข้ามาอยู่ด้วยในตำแหน่งตรงนี้ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองนะก็ยังจะได้รับการสนับสนุนกันอยู่นะครับประกอบกับช่วงนี้ความเป็นสุภะไปอยู่ที่ไหนความเป็นสุภะเข้าไปอยู่ในภพลาภะดังนั้นเนี่ยเออแถมยังมีดาวเกตมากระตุ้นด้วยดังนั้นเนี่ยจริงอยู่ครับ เอ่ออาจจะไม่ได้มีตำแหน่งดีกว่า เอ่อช่องที่แล้วสักเท่าไหร่แต่ยังไงเซลก็ไม่เสียดังนั้นเนี่ยเมื่อมามีการกระตุ้นนะครับจากดาวเกตที่อยู่ที่ภพปุตตะนะครับเรื่องเกี่ยวกับความคิดนะฮะการที่จะมองไปข้างหน้านะครับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับลาภผลแล้วก็โยงกันเข้ากับความสัมพันธ์ที่ท่านเนี่ย จะต้องไปเจอไปพบไปประสบจริงอยู่ตอนก็เหมือนอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นกำลังของตัวท่านอาจจะน้อยไปสักหน่อยในช่วงเดือนนี้ต่อช่วงกลางเดือนหน้าแต่ กำลังของเพื่อนท่านเนี่ยมากดังนั้นเนี่ยท่านก็จะได้อาศัยเนี่ย เรี่ยวแรงและกำลังดาวเนี่ยของผู้ผู้ร่วมงานของมิตรสหายของท่านเนี่ยมาเป็นตัวขับเคลื่อนนะสิ่งที่ท่านต้องการที่จะทำไปข้างหน้าอะไรทำนองนี้นะครับดังนั้นเนี่ยหากท่านอยู่เฉยๆไม่ออกไปพบไปปะใครเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะฮะไม่ได้เลยจริงชาวสิงห์นี่เก็บตัวไม่ได้นะฮะต้องออกไป เฉิดฉายนะออกไปเฉิดฉายออกไปเริงร่านะฮะก็จะได้รับผลดีนะฮะการเก็บตัวนะฮะสำหรับท่านในช่วงนี้เนี่ยไม่โอเคไม่โอเคมันต้องออกอย่างเดียวเลยล่ะนะต้องออกอย่างเดียวนะจะออกกลางวันหรือออกกลางคืนก็ได้นะครับและออกได้ตลอดนะครับนะฮะเพียงแต่ว่าตัวท่านเนี่ยเรียกได้ว่าออกไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องควักเลยนะฮะ <laughs> ตัวท่านเนี่ยกำลังไม่มากครับแต่ว่าเพื่อนท่านนี่กำลังมากจริงๆนะออกไปเนี่ยโอ้โหสงสัยจะมีคนเลี้ยงนะฮะจะมีคนเลี้ยงนะฮะ ก็จะเป็นจังหวะที่ ประสบความ ประสบความสนุกนะฮะก็ในช่วงที่ศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยนะฮะอะไรที่เป็นเรื่องของความสนุกสนานเฮฮาเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะได้ได้มากทีเดียวได้มากทีเดียว ทีนี้เราเรามามองเรื่องการงานนะครับเรื่องการงานเนี่ยดาวอังคารเนี่ยหลังจากที่มาให้ลาภนะฮะในเรื่องของความคิดอ่านในเรื่องต่างๆนะแล้วมันจะย้อนกลับไปเป็นราชาโชคอีกรอบหนึ่งนี่ฮะตอนจังหวะที่มันดีดกลับนี่แหละครับนะฮะแล้วเขาเข้าไปอยู่ในภพกรรมะเอานี้พอเข้าไปอยู่ในภพกรรมะแล้วมันก็เหนื่อยหน่อยนะอย่างว่าแหละครับอังคารอยู่ในกรรมะเนาะแต่ว่ามันเป็นกรรมะที่เป็นราชาโชคดังนั้นเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ยมีจังหวะดีเหนื่อยแล้วมีจังหวะได้แล้วจะเป็นจังหวะได้และดีเนี่ยที่เรียกได้ว่ายาวพอสมควรเพราะว่ากลางหลังจากกลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดาวอังคารเนี่ยยังมีความเป็นราชาโชคและอยู่ในภพกรรมะอยู่นะครับดังนั้นตอนนี้เที่ยวตอนนี้เล่นตอนนี้คบหาเพื่อนฝูงนะฮะพอถึงจังหวะกลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วโอ้ทีนี้แหละครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ไม่ไม่ใช่เรื่องเที่ยวเล่นละมันจะเรื่องการงานละเป็นเรื่องที่ท่านจะได้ประโยชน์โพดผลละนะฮะดังนั้นเนี่ยแม่น่าอิจฉาชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับจะมีโอกาสได้เที่ยวเล่นเดือนหนึ่งแล้วไปพบโอกาสเสร็จแล้วค่อยย้อนกลับไปทำงานอืมนะดีไหมผมว่าดีนะอืมเป็นเรื่องเพลิดเพลินฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าจะได้โพดผลด้วยนะเพลิดเพลินและได้โพดผลรวมกันอยู่ในช่วงต่อระหว่างนะเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายนยังไงก็รับไปพิจารณาดูนะครับว่าจะทำอย่างไรกันดีนะครับ ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ Oracle สถาปาฏิหาริย์นะครับมาร่วมด้วยในการออกคำพยากรณ์นะครับมีคำถามมีปัญหาอะไรนะครับก็ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่มาหนึ่งกองนะครับผมจะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับก็คำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับอ้าวเรามาตั้งจิตอธิษฐานนะครับผมเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าท่านคงจะได้รับการสืบต่อเรื่องราวอะไรบางอย่างมานะครับก็บางอย่างที่ท่านได้รับสืบต่อมาเนี่ยนะฮะก็อาจจะ บางเรื่องก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจนะครับแต่มันก็คงจะมีประโยชน์บางอย่างนะครับคงจะมีประโยชน์บางอย่างไม่งั้นก็คงจะไม่ได้รับการสืบการทอดต่อมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่รับไม่ได้นะครับไม่รับไม่ได้ในระยะยาวก็คงจะต้องมี สิ่งที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นนะเพียงแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยเรียกว่าตัวของคนที่ได้รับมาเนี่ยก็อาจจะยังมองไม่เห็นข้อดีแต่ถ้าเกิดเห็นข้อดีสามารถนำมาดัดแปลงใช้ได้แล้วก็ก็คงจะได้รับผลดีจากสิ่งที่ได้รับมานะครับก็มีแนวโน้มนะครับที่จะต้องออกไปในเวลาค่ำคืนทำอะไรต่างๆในช่วงเวลาวิกาลอะไรทำนองนี้นะครับบางเรื่องก็อาจจะดูเป็นเรื่องที่แปลกๆแต่ก็ทำได้ครับทำได้นะทำได้ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าต้องระมัดระวังนิดหน่อยครับช่วงนี้จะเป็นช่วงใจกล้าบ้าบิ่นกันเลยทีเดียวครับพร้อมที่จะเสี่ยงโชคพร้อมที่จะเอ่อเสี่ยงดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดเงินตลาดทุนหรือจะเป็นการลงทุนในแบบไหนก็ตามอยากจะแนะว่าระวังไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องพิจารณาเรื่องราวอะไรให้ดีนะครับพิจารณาเรื่องราวอะไรให้ดีเพราะบางที เราใจใหญ่เราใจเร็วไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับผลดีอย่างที่เราต้องการต้องพิจารณาด้วยครับคือการตัดสินใจที่ดีการตัดสินใจที่เร็วมันต้องมาพร้อมกับข้อมูลและปัญญานะครับถ้าทุกอย่างครบทุกอย่างพร้อมตัดสินใจได้ครับทำได้โอกาสได้รับผลดีก็มีมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับยังไงก็ขอให้พิจารณากันดูให้ดีนะครับผมนะ ก็สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับเรียกว่า ได้ใบนี้แล้วครับ อาสาไปเลยครับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านได้มีโอกาส เข้าไปเกี่ยวไปข้องอาสาไปเลยครับบุกน้ำลุยไฟยังไงไม่ต้องกลัวนะครับโอกาสสำเร็จมีคือเขาจะทำมันเหมือนกับว่าบางอย่างนะฮะเขาส่งมาโอกาสมาให้ท่านทำเนี่ยเพราะรู้ว่าท่านทำได้นะถึงมันจะดูยากนะแต่ว่าถ้าเกิดทำได้แล้วเนี่ยความสำเร็จเนี่ยจัดว่ามากนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องถึงใจ นะฮะถึงใจเขานะฮะเพราะว่าคนที่เขาเชื่อมั่นในตัวท่านเนี่ยเขาก็จะมอบหมายทั้ง อำนาจและทรัพยากรมาให้ตัวท่านนะครับในการที่ท่านจะเอาไปทำเอาไปลงทุนเอาไปจัดการเรื่องราวอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องกลัวครับอาสาไปเลยครับโอกาสที่จะได้รับผลดีโอกาสที่จะได้รับผลได้โอกาสที่จะได้รับประโยชน์โพดผลมีครับมีแต่ขอให้ตรงไปตรงมากับเขานะครับแล้วก็มีใจที่ถึงกัน สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สี่นะครับก็การทำอะไรอยู่กับบ้านนะครับก็จะได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมธุรกิจที่ทำอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่ไปได้ดีนะครับการที่ท่านจะไปออกปากนะครับ ขอความช่วยเหลือนะฮะ กับสมาชิกในครอบครัวกับบุคคลในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้ มีโอกาสที่จะได้รับความอนุเคราะห์มีโอกาสที่จะได้รับการเกื้อกูลนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ท่านจะเลือกใช้คำพูดนะครับเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมนะครับหากท่านเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมนะครับเลือกจังหวะเวลาที่ไปพบหาให้ดีเนี่ยโอกาสที่ท่านจะได้รับการต้อนรับโอกาสที่ท่านจะได้รับ ความสำเร็จได้รับสิ่งที่ทำให้ตัวท่านได้รับความยินดีเนี่ยมีมากๆนะมีมากๆเป็นไปได้นะครับก็บอกกล่าวผีบ้านผีเรือนสักนิดหนึ่งนะครับโอกาสที่ท่านจะได้ก็จะสำเร็จดังท่านต้องประสงค์เลยทีเดียวครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็เป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าต้องออกไปนะฮะคบหาต้องออกไปสังสรรค์ต้องออกไปเฮฮากันนะครับเพื่อที่ว่าจะได้รับผลประโยชน์ในเชิงย้อนกลับนะในจังหวะเวลาที่ตัวท่านต้องกลับไปทำงานนี่แล้วก็ทุกอย่างที่ท่านได้ไปเพาะบ่มความสัมพันธ์เอาไว้ จะย้อนกลับมาเป็นราชาโชคทำให้เกิดการส่งเสริมในทุกเรื่องราวก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันมากๆนะครับ